สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้มาพบกับโค้ชสำอางที่หน้าเพจนะสำอางปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนั่นเองเนาะนะคะ ไหนใครรอโค้ชสำอางอยู่คะ เนาะ อ่ะวันนี้นะคะมาในหัวข้อแบบคอนเทนต์ดีๆนะคะ ซึ่งบางคนเนาะนะคะ อืมต้องบอกก่อนนะคะว่าบางคนนะคะไม่รู้เนาะ นะคะว่าเนาะยังมี สิ่งดีๆนะคะอยู่ใน จากที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเนาะนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์เนาะ แบ่งปันเรื่องราวดีๆเนาะนะคะ ให้กับกัลยาณมิตรก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะ วันนี้มาพบกับโค้ชสำอางที่หน้าเพจนะสำอางปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนั่นเองเนาะนะคะ ไหนใครรอโค้ชสำอางอยู่คะ แป๊บนึงนะคะ ขอแชร์ตัวเองก่อนนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าบางคนนะคะไม่รู้เนาะ นะคะว่าเนาะยังมี สิ่งดีๆนะคะอยู่ จากที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเนาะนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไหนใครรอโค้ชสำอางอยู่คะ วันนี้เรามากับ คอนเทนต์ดีๆเนาะ นะคะ ขอกดไลค์กดแชร์เนาะนะคะ กับนะคะ สิ่งที่เราได้ตื่นรู้และเรียนรู้นะคะ เนาะ ขอแชร์ตัวเองก่อนนะคะ สักสองนาทีนะคะ แป๊บนึงค่ะ ไหนใครยังรอโค้ชสำอางอยู่คะ อืม ร้อนมากนะคะ วันนี้ วันนี้ก็มากับนะคะ แสงแดดที่นะคะ ดีๆนะคะเนาะ แป๊บนึงนะคะ ว้าว นะคะ กับนะคะ มหากาพย์ God Power นะคะ ของแม่ครูสิตาเนาะนะคะ ผ่านการถ่ายทอดนะคะ สิ่งดีๆนะคะ ให้กัลยาณมิตรเนาะ จากโค้ชสำอางเองนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง โค้ชสำอางขอเวลาอีกหนึ่งนาทีนะคะ แชร์เรื่องราวดีๆนะคะ ให้ เอ่อไปทับนะคะกับ สิ่งที่ไม่ดีเนาะนะคะ หน้าเฟซของเรานะคะนั่นเอง นะคะ ก่อนอื่นก็นะคะ ขอนะคะ สวัสดีนะคะกัลยาณมิตรทั่วโลกเลยนะคะเนาะนะคะ แป๊บนึงนะคะ เนาะนะคะ สวัสดีนะคะกัลยาณมิตรทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับนะโค้ชสำอางที่หน้าเพจนะคะสำอางปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะ วันนี้ก็จะมาถ่ายทอดนะคะ มหากาพย์ God Power ของแม่ครูสิตาเนาะวันนี้ก็วันที่ สามสิบ แล้วค่ะ กับนะคะหนึ่งหัวใจสำคัญในการพัฒนาความมั่งคั่งอย่างรวดเร็วนะคะหนึ่งหัวใจสำคัญในการพัฒนาความมั่นมั่งคั่งอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ เนาะวันนี้นะคะ การที่เรานะคะออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ ให้กับกัลยาณมิตรเนาะนะคะ มันเป็นอะไรที่นะคะ มีความสุขของโค้ชสำอางนะโค้ชสำอางก็อยากทำนะสิ่งดีๆนะคะ ให้กับกัลยาณมิตรนะคะ เพราะว่า นะบางคนนะคะได้เอ่อหน้าเฟซนะคะ พบเรื่องราวที่แบบว่า เราแชร์เรื่องราวข่าวดีไปนะคะ นะคะ บางคนนะคะได้รับเรื่องราวข่าวดีจากการที่เรานะคะ แชร์สิ่งดีๆให้นะคะ แก่กันนั่นเองเนาะนะคะ วันนี้นะคะ การที่เรานะคะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนั่นเอง ยิ่งทำคืออะไรนะคะ ยิ่งแบ่งปันนะคะเอ่อสิ่งดีๆเนาะให้กับกัลยาณมิตรนั่นเองนะคะ มันเป็นอะไรที่เนาะ มีความสุขนะคะโค้ชสำอางก็อยากแบ่งปันนะคะ สิ่งดีๆให้เรานะคะ หัวใจสำคัญนะคะในการที่เรานะคะจะดึงดูดนะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะ แรงปรารถนาของเรานะคะ ซึ่งนะคะแม่ครูจะสอนทุกคลิปนะคะว่าให้เรานะคะความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังนั่นเองนะคะ ความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังก็คือเรารู้สึกดีค่ะ อารมณ์ดี feel good นะคะ รู้สึกนะคะถึงแบบความสุขนะคะเนาะนะคะ สิ่งดีๆตามมาหาเราแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนั่นเองนะคะ ให้ในที่นี้คือให้นะคะความสุขกับทุกๆคนนะคะที่เข้ามาเนาะดูไลฟ์ไลฟ์ของเรานะคะ ดูสิ่งดีๆที่เราแชร์นะคะ หน้าเฟซหน้าเพจอะไรก็ตามนะคะ เพราะนะสังคมทุกวันนี้นะคะ มันเขาแชร์แต่เรื่องราวข่าวลบๆเนาะบางทีนะคะ การที่เรานะได้ดูเรื่องราวข่าวดีๆนะคะ มันจะทำให้ชีวิตของเรานะคะ มีความสุขไปด้วยนั่นเองเนาะนะคะ วันนี้นะคะมากับนะคะหนึ่งหัวใจสำคัญในการพัฒนานะคะ ความมั่งคั่งอย่างรวดเร็วนั่นเองเนาะนะคะ คุณนะ นะต้องมีความรู้สึกนะคะ อิ่มเต็มนะคะ ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้อยู่ในระนาบอยู่ในโฟของจักรวาลนั่นเองนะคะ เนาะหลายคนก็จะพอรู้ๆแล้วนะคะ ว่าเออกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคืออะไรนะคะ ถ้าใครที่ยังมาใหม่นะคะ ยังไม่เข้าใจเนาะก็ไปดูมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของแม่ครูสตาร์แรกๆก่อนนะคะ ไล่มาจากวันที่หนึ่งนะคะ ดูนะคะ ดูแล้วมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงนะคะ โค้ชสำอางขอการันตีเลยนะคะ ดูแล้วก็ลงมือทำนะคะที่แม่ครูนะคะสอนนะคะเรานะ สามารถเอาไปพัฒนาได้นะคะในนะการทำงานของเรานะทุกๆทุกๆทุกทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างนั่นเองนะคะ โค้ชสำอางก็ปะสันนะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ เราสามารถนะคะพัฒนาได้นะคะ พัฒนาเรียนรู้ลงมือทำนะคะทำทันทีเนาะนะคะ ความสุขนะ มันสามารถดึงดูดได้จริงๆนะคะโค้ชสำอางนะคะ ถ้าเรามีความสุขอยู่ในโฟของจักรวาลนะคะ เราสามารถดึงดูดได้ทุกอย่างจริงๆนะคะโค้ชสำอางขอ confirm เลยนะคะ คุณมีความสุขนะคะ คุณสามารถดึงดูดได้จริงๆเนาะนะคะ วันนี้นะคะ คุณจงรักษาอารมณ์ของคุณให้อยู่ในอีกเอ่อระนาบของจักรวาลนะคะ อยู่ใน flow ของจักรวาลอยู่ในนะคะ โคตรมีความรู้สึกอิ่มเต็มมีความสุขนะคะ เมื่อไหร่นะคะ ที่คุณมีความรู้สึกอย่างนี้นะคะ คุณสามารถดึงดูดได้ทุกอย่างจริงๆนะคะเนาะ เรานะคะโคตรเก่งแล้วก็โคตรเฮงนะคะ สวยไม่พอนะคะ เราต้องโคตรเก่งแล้วก็โคตรเฮงนะคะ สวยในที่นี้หมายถึง สติปัญญานะคะ สวยจากด้านในของเรานะคะ เพราะว่านะคะใบหน้านะคะ หรือการแต่งตัวอะไรมันสามารถแต่งเติมได้อยู่แล้วเนาะคะแต่ความดีภายในของเราล่ะนะคะ มันคงทนถาวรนะคะเนาะไม่มีใครบอกว่าเราดีก็ช่างนะคะ ไม่มีใครบอกว่าเราดีก็ช่างนะคะ แต่เรารู้สึกของเราล่ะ เราฟ้ารับรู้ดินรับทราบนะคะ เราไม่ต้องไปป่าวประกาศให้ใครฟังนะคะว่าโอ้ฉันเป็นคนดีนะคะ บางคนเขาอาจจะมองเราไม่ดีก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เรานะคะจงรักษาระดับของเรานะคะ อารมณ์ความอิ่มเต็มของเรานะ ให้อยู่ในโฟของจักรวาลนะคะ มีความสุขนะเนาะนะคะ วันนี้เก่งไม่พอต้องเฮงด้วยนะ วันนี้คุณจะประสบผลสำเร็จง่ายสบายๆนะคะ ถ้าคุณนะนำหลักการนะคะหนึ่งหัวใจนะคะสำคัญที่แม่ครูสิตามาให้เนาะนะคะ วันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเลยหนึ่งหัวใจสำคัญนะคะ ในการรักษาระดับ ความมั่งคั่งนะคะ พัฒนาความมั่งคั่งอย่างรวดเร็วนั่นเองเนาะนะคะ ข้อที่หนึ่งคุณต้องตั้ง คุณต้องรักษาอารมณ์นะให้อยู่ในระนาบของความสุขนั่นเองนะคะ คุณรักษาอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะ รวมถึงนะคะ การที่เรานะคะทำอารมณ์ความรู้สึกของเราแล้วนะคะ ให้อิ่มเต็มมีความสุขแล้วนะ คุณต้อง action สามร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ เวลานะคะ แม่ครูมาบอกนะคะ ให้เราทำอะไรนะคะ เราจง action นะคะ สวมการเป็นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ สวมการเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงนะคะอืมเรามีความสุขนะคะ ในการลงมือทำนะคะ คุณจะทำงานอะไรอยู่ก็ตามนะนะคะ ถ้าคุณมีความสุขนะ มันสามารถดึงดูดได้เหมือนที่โค้ชสำอางพูดนะคะ เอาลองไปทำดูนะคะ ไม่เชื่อนะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่เชื่อลองทำดูนะคะ ถ้าคุณมีความสุขนะ ไม่ ปี๊ดปาดนะคะ อารมณ์หงุดหงิดหัวเสียนะคะ คุณนะสามารถดึงดูดได้ทุกอย่างจริงๆนะคะ ไม่มีใครสมมุตินะคะ มีคนบอกว่า อ้าว ถ้าลูกถ้าสามีมาทำหรือคนรอบข้างมาทำให้หงุดหงิดหัวเสียอะไรนะคะ เราจะรักษาอารมณ์ความรู้สึกยังไงก็เราก็อึบนะคะ เราก็จงนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ ฝึกฝนนะคะเนาะฝึกฝนนะคะ แล้วก็หมั่นสำนึกรู้คุณนะคะ ฝึกฝนให้มันสม่ำเสมอเนาะนะคะ แล้วก็สำนึกรู้คุณนะคะ ขอบคุณในเลเวลที่เป็นสำนึกรู้คุณนั่นเองเนาะนะคะ วันนี้คุณจง action สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่โค้ชสำอางพูดนะคะ แล้วก็รักษาอารมณ์และนานาความรู้สึกให้อิ่มเต็ม และก็มีความสุขเนาะ วันนี้นะคะ คุณจงลงมือทำนะ ทำด้วยความสุขและก็ action สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะคะ วันนี้ การที่เราจะประสบผลสำเร็จนะ มันคือการที่เรานะจงใจสร้างนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่า อ่ะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าให้ทำอย่างนี้นะคะ ฉันก็เออนอนนะ เออรอคอยวาสนาไม่ใช่นะคะ มันคือการจงใจสร้างของเรานั่นเองนะคะ การที่เราจะประสบผลสำเร็จนะคะ เราต้องลงมือทำนะคะ action สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะนะคะ วันนี้นะไม่ต้องมีใครไปไปกำหนดนะชะตาชีวิตของเรานะคะ ให้เราจงนะกำหนดชีวิตและกำหนดชะตาชีวิตของเรานั่นเองนะคะเนาะไม่มีใครกำหนดชีวิตของเราได้นะคะ หมอดูเขายังทำนายไม่ถูกเลยนะคะว่า เรานะจะประสบผลสำเร็จหรืออะไรนะคะเขาก็นะเป็นใบเบิกทางเชบางคนนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ลบหลู่หรือไม่ได้อะไรนะคะ เพราะแต่ก่อนโค้ชสำอางก็ชอบดูดวงนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ดูแล้วนะคะ เพราะว่านะคะตัวเองจะดูตัวเองเนาะนะคะ ว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้เนาะนะ วันนี้นะคะให้เราจงนะคะเป็นนะ จงเป็นนายเหนือจิตนะคะ ไม่ไม่ใช่จิตนำกายของเรานะคะ เราจงเป็นนายเหนือจิตนะคะ และจงนะคะ action สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ การที่เรานะคะจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ เราต้อง action นะคะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวมการเป็นนะ คนที่ประสบผลสำเร็จเขาทำยังไงนะคะ ให้ไปดูนะต้นแบบของเรานะไอดอลนะคะ ว่าเออคนประสบผลสำเร็จเขาทำยังไงนะคะ แล้วก็ action นะคะ และแม่ครูให้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือนะการฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนนะคะ key สำคัญเลยนะคะ เรามีความสุขนะคะ อยู่ใน flow ของจักรวาลนะคะ และเราจงฝึกฝนนะคะให้ทุกๆ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ของเราทำไมต้อง ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ถ้าทำ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วมันจะเป็นนิสัยของเราโดยอัตโนมัตินั่นเองเนาะเราต้องควบคุมตัวเองให้มีความสุขอยู่ใน flow ของจักรวาลนะคะ แล้วก็หมั่นฝึกฝนเรียนรู้ตัวเองนะคะทุกๆ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ทำ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วก็จงทำเป็นนะคะ นิสัยแล้วก็จงทำนะคะทำทำทำตลอดจนนะคะ ชีวิตของเราจะเนาะนะคะทำไปเลยนะคะ ทำความดีมีความสุขนะคะ เราจงทำไปเลยนะคะ เพราะนะเออนะก่อนอื่นนะคะ การที่เราจะมีความสุขนะคะอ่ะง่ายๆเลยนะคะ เราก็ควรจะยิ้มนะคะ ยิ้มนะคะ ยิ้มมีความสุขนะคะ รักษาตัวเองให้อยู่ในโฟของจักรวาลนะคะ ยิ้มยิ้มยิ้มนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้องระวังคำพูดของตัวเองด้วยเนาะนะคะ บางคนนะคะ โหฉันแบตอ่อนว่ะ โหฉันไม่มั่นใจว่ะโหอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นนะคะ ห้ามพูดนะคะ ควรใส่พลังดีให้ตัวเองนะคะ ควร ห้ามพูดระวังคำพูดของตัวเองนะคะ ระวังคำพูดของตัวเองนะ ห้ามพูดเลยนะคะ แบตฉันหมด แบตฉันอ่อน ฉันไม่อย่างนั้นอย่างนี้โอ้ไม่เอาเลยนะ ไม่นะคะ เราควรนะ เราควรนะเพิ่มพลังให้ตัวเราเองนะคะ ฉันนะเป็นคนโคตรมั่งคั่งเหลือเฟือเลย ฉันเป็นคนนะโคตรมีความสุขในทุกวันนะ ฉันเป็นคนโคตรโคตรโคตรโชคดีนะคะ ใส่อารมณ์ความรู้สึกนะคะ feeling นะคะ จัดเต็มนะคะ มีความสุขนะ อิ่มเอมใจนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ง่ายๆ สบายๆนะคะเนาะ การโปรแกรมนะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ เราควรมีอารมณ์ feeling feel good ที่มีความสุขไปด้วยนะ อยู่ใน flow ของจักรวาลอยู่ในระนาบนะคะ มันสามารถดึงดูดได้จริงๆนะนะ ดึงดูดทั้งนะคะ คนรักที่นะ รักเราแบบสุดจิตสุดใจนะคะ ดึงดูดแบบสามีนะคะ เป็นอภิชาติสามีนะคะ ดึงดูดนะลูกที่น่ารักนะคะ มาหาเราได้จากการโปรแกรมจากการมีความสุขของเรานี่เองนะคะเนาะลองไปทำดูนะคะ ง่ายๆสบายๆนะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุขอะค่ะเนาะเพราะความสุขสามารถดึงดูดได้ทุกอย่างจริงๆนะคะ จากใจของโค้ชสำอางนะคะ วันนี้นะคะก็นะคะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ เช่นเคยนะคะ ให้ทุกๆท่านนะคะ ที่มา ดูนะคะไลฟ์ดูโพสต์ของโค้ชสำอางนะคะ โค้ชสำอางก็ขอนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะ ขอให้นะคะ คนที่มาดูโพสต์มาดูไลฟ์นะคะ ของโค้ชสำอางนะคะ มีความสุขไปด้วยกันนะคะ มีนะคะสิ่งดีๆเข้าตามมาอีกมากมายนะคะ มี คุณจะประสบผลสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆนะคะ ขอให้คุณนะจงประสบผลสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆเนาะนะคะ บุญบุญใดที่โค้ชสำอางทำมานะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบผลสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆเนาะนะคะ ใครดูคลิปใครดูโพสต์ใครดูไลน์นี้นะคะ ขอให้โคตรโคตรโคตรโชคดีนะ ในทุกๆวินาทีนั่นเองเนาะนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามานะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามโค้ชสำอางเนาะนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ โค้ชสำอางนะคะ จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆทุกวันนะคะตราบจนนะ เท่าลมหายใจของโค้ชสำอางเลยนะคะเนาะนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ รักๆทุกคนนะคะ ขอบคุณนะทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ เรานะคะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะ ต่อๆกันนะคะ มีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ